สำหรับความประทับใจในวันนี้นะคะร่วมกัน มีหลายกิจกรรมในวันนี้
ในนามของกรมกิจการเด็กและเยาวชน ขอขอบพระคุณ ท่านผู้บริหาร ท่านผู้มีเกียรติภาคีเครือข่าย ทุกท่านที่ท่านกรุณาให้เกียรติมาร่วมแสดงความยินดี เนื่องในวันคล้ายวันสถาปนาของกรมกิจการเด็กและเยาวชนครบรอบ เก้า ปี ในวันที่ หก มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด
เราคงเคยได้ยินคำพูดที่ว่า เด็กในวันนี้คือผู้ใหญ่ในวันหน้า การที่เด็กในวันนี้จะเติบโตเป็นผู้ใหญ่ที่ดี และมีคุณภาพที่ดีของประเทศในวันข้างหน้า ผ่านช่วงสำคัญของชีวิตคือช่วงวัยรุ่นและเยาวชนนั้น จำเป็นที่จะได้ได้รับการพัฒนาอย่างรอบด้านไม่เว้นด้านใดด้านหนึ่ง ควบคู่ไปกับการที่จะได้รับการปกป้องคุ้มครองพิทักษ์สิทธิโดยไม่เลือกปฏิบัติ
ในช่วงปี สองพันห้าร้อย
สภาพประหลาดเวลาเขาเล่น
คนรุ่นใหม่ พลังแห่งความหวัง พลังแห่ง การตอบโจทย์อนาคตที่เขามีส่วนร่วม
ท่านรองผู้ว่ากับผมอะไรก็ขึ้นแทน กับเป็นพลเมือง
มีรูปแบบ และเยาวชนคือหัวใจสำคัญที่จะสร้างความเปลี่ยนแปลงให้กับสังคมของเรา สภาเด็กและเยาวชนนะครับ เราพร้อมที่จะเปิดโอกาสให้กับเด็กและเยาวชน ในการใช้พื้นที่ตรงนี้ในการแสดงความคิดเห็น ใช้พื้นที่ตรงนี้ในการสร้างความเปลี่ยนแปลงให้กับสังคมของเรา
ได้ค่ะ สามตัวเลขสำคัญทางดยกับยูนิเซฟเนี่ยเรามี ดี เอ็น เอ เดียวกันนะคะคือ ดี เอ็น เอ ในเรื่องของสิทธิเด็กค่ะเราเชื่อมั่นว่าเด็กทุกคนมีศักยภาพนะคะผู้ใหญ่พวกเรามีหน้าที่ในการช่วยเขาเติมเต็มสร้างสภาพแวดล้อมที่ปลอดภัยและเหมาะสมเพื่อให้เขาสามารถเติบโตขึ้นมาเป็นผู้ใหญ่เป็นบุคลากรที่มีคุณภาพของประเทศได้
การแข่งขันอันนี้ก็
เด็กต้องได้รับการปกป้องคุ้มครอง กรณีที่เขาจำเป็นต้องได้รับการปกป้องคุ้มครอง เด็กเขาต้องได้รับการส่งเสริมพัฒนาศักยภาพ และเด็กเขาต้องเข้ามามีส่วนร่วม ในการพัฒนา ทั้งตัวเขาเองและก็เพื่อนเพื่อนของเขาที่เป็นเด็กและเยาวชนรวมทั้ง มีโอกาสในการพัฒนาประเทศชาติร่วมกับพวกเราในฐานะผู้ใหญ่
การเด็กและเยาวชนนะคะ ต้องขอขอบพระคุณ อุ้ยยังไม่พอค่ะยังไม่พอเราเฮ่ต่อไปหนึ่งสองสามเฮ่ อ่าเก็บภาพนะคะ